อ่าคืองี้เอาจริงๆป้าเหมือนเป็น vlog day เล็กๆ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด วันนี้ weight หนักแล้วอากาศร้อนมาก แต่พออาบน้ำเสร็จระหว่างจะเดินขึ้นรถ เฮ้ย ลมเย็นเฉย ก็เลยกลายเป็นเออ เป็นการเดินขึ้นรถที่อากาศดีเฉย สตาร์ทรถที่ตุ้มอะไรอะอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการขับรถที่มีความสุขแล้วคือการขับรถกลางคืน เพราะว่ามันไม่ร้อนนะทุกคนดีมาก เรามีความสุขแล้วก็ enjoy กับการขับรถตอนกลางคืนมาก แต่ก็อยู่บนพื้นฐานของการที่ไม่ขับเร็วเนาะแต่ปัญหาที่ทุกคนสามารถพบเจอได้เหมือนกันก็คือนี่ไฟแดงแบบแดงมาก แดง เอ้าโอเค มาถึงที่หมายผ่านไปไวเหมือนโกหก นี่คือเพื่อนๆของเราคือไม่ได้เจอนานมากนี่เป็นเพื่อนสมัยแบบมปลายเพิ่งจะได้มาเจอกันเร็วๆนี้เลยอ้าวเข้ามาถึงในร้านสั่งกินกันไปคำแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกุ้ง กุ้งแบบกุ้งอ่ะ โอ้โห มันดี ดีมากหรือว่าเพราะเราหิว เออเราก็ไม่มั่นใจ อ่ะ insert ไปช่ำๆคือเอาจริงๆภาพ insert เนี่ยระหว่าง insert ไปก็หิวไป เราก็พยายามสั่งอะไรก็ได้ให้มันเป็นแบบโปรตีนจุกๆ อ่ะนี่เล่นไปแล้ว นี่ปลาหรือลิ้น ลิ้นปลา เอ้ยอะไรวะส่วนอันนี้มือแตกครับจากการออกกำลังกายไม่เกี่ยวอะไรเลย เออพยายามยำยำไปทีอะไรอะส่วนอันนี้ใครรู้ว่ามันคืออะไรก็ของปลาบอกกันมาได้ เราก็สั่งมาให้เพื่อนกิน ซึ่งเพื่อนก็รู้ว่ามันคืออะไร และเพื่อนก็จะกินมันให้ดู ซึ่งเพื่อนก็บอกว่า เออ เหมือนชีส ก็มีความมันๆนัวๆ แต่ถามว่าเราจะกินไหมเออไม่กินครับ ไม่กิน แต่เจ้าตัวดูชอบนะกินจนหมด นี่ นี่คือซากที่เหลือของเรา และอยู่ดีๆ เราก็รู้สึกว่า เออ โปรตีนมันไม่พอก็เลย แวะไปเซเว่นซื้อมาเติมอีกสักหน่อย เราจะได้แบบรู้สึกว่า เออ ออกกำลังกายไปแล้วไม่เสียเปล่า แต่ใดๆก็คือ วันนี้อากาศเย็นมากทุกคน เย็นแบบเหมือนไม่มีอยู่จริงของประเทศไทย มันน่าเดินขึ้นเยอะ